คุณผู้ชมครับการขยายตัวของเศรษฐกิจไทยนะครับทำให้เกิดเม็ดเงินลงทุนนะครับในหลาย ๆ ภาคส่วนด้วยกัน โดยเฉพาะในภาคของธุรกิจที่กำลังเดินหน้านะครับในการขยายโรงงานรวมถึงร้านค้าในหลาย ๆ พื้นที่ ซึ่งหนึ่งในตลาดที่เรียกได้ว่ามีการเติบโตค่อนข้างสูงในช่วงที่ผ่านมา นั่นคือตลาดของสำนักงานนะครับหรือออฟฟิศให้เช่า มาร่วมตรวจสอบประเด็นนี้เพิ่มเติมกันนะครับกับทางด้านของคุณนิธิพัฒน์ทองพันธ์นะครับกรรมการบริหาร Office Retail Industrial กันครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณนิธิพัฒน์
ครับผม สวัสดีครับ
ครับก่อนอื่นนะครับอยากจะให้คุณนิพัฒน์นิธิพัฒน์ช่วยให้คำนิยามของ ซี บี ดี นะครับว่าจริงๆแล้วหมายถึงอะไรและตอนนี้อยู่บริเวณไหนของกรุงเทพมหานครครับ
ครับ จริงๆ ซี บี ดี เนี่ยย่อมาจาก Central Business District นะครับ คือย่านใจกลางเมืองสำคัญทางย่านธุรกิจ ซึ่งรวมถึงสีลม สาทร วิทยุ เพลินจิต พระรามสี่ สุขุมวิท ต้นๆอันนี้คือ
ครับ
คือสิ่งที่เราเรียกรวม location ว่าเป็น ซี บี ดี ครับ
อืมครับองค์ประกอบที่จะเรียกได้ว่า ซี บี ดี ได้นี่ต้องมีองค์ประกอบอะไรบ้างครับ
จริงๆเอ่อ องค์ประกอบเนี่ยอยู่กลางเมืองเป็นหลักนะครับแล้วก็อยู่ไม่ไกลจาก
อืมครับผม
Mass Transit เช่น บี ที เอส เป็นต้นนะครับ
ครับ
เอ่อ Business จะขยายตัวจากจากเอ่อเส้นทางของ บี ที เอส เป็นหลักนะครับ เท่าที่เราเห็นนี้เอ่อสิ่งที่เวลาพูดถึงผู้เช่าหาพื้นที่ออฟฟิศเขาพูดถึง
อืมครับ
ซี บี ดี เขาก็จะพูดใน location ที่ผมเรียนให้ทราบเนี่ยครับ
อืมครับมาดูถึง
ครับ
growth นะครับของตลาดซี
ครับ
บี ดี ตรงนี้นี่ที่ผ่านมาในช่วงระยะเวลา สองถึงสาม ปีที่ผ่านมามีทิศทางเป็นยังไงบ้างครับ
ครับค่าเช่าตึกเกรด A ในย่าน ซี บี ดี เนี่ยเติบโตขึ้นมากนะครับเหตุผลหลักก็คือมาจากการขยายตัวของการใช้พื้นที่
อืมครับ
คือมีการใช้พื้นที่สำนักงานเยอะขึ้น คือ business ทำ
ครับ
business ได้ดีขึ้น มีการขยายตัวต้องการจ้างคนเพิ่ม นั่นก็คือต้องการพื้นที่สำนักงานเพิ่มขึ้นนะครับ
ครับ
อันนี้คือคือสาเหตุหลัก แล้วก็เป็นปัจจัยหลักที่ทำให้ค่าเช่าขยับตัวสูงขึ้นครับ
อืมครับลองสามารถจัดอันดับได้ไหมครับประมาณ สองถึงสาม อันดับแรกที่เรียกได้ว่ามีค่าเช่าแพงที่สุดตอนนี้อยู่บริเวณไหนครับ
อ่าผมขอสรุปอย่างนี้แล้วกันนะครับคือตอนนี้ถ้าค่าเช่าเอ่อ
ครับผม
average ทั้งตลาดในในในส่วนของ ซี บี ดี Grade A เนี่ยอยู่ในราคา เจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด บาทต่อตารางเมตรต่อเดือนนี่คือราคาเฉลี่ยสำหรับพื้นที่
ครับ ครับ
สองถึงสามร้อย ตารางเมตร แต่สำหรับค่าเช่าสูงที่สุดณวันนี้อยู่ที่อาคาร Park Venture ซึ่งอยู่ตรง
อืม
หัวมุมถนนวิทยุตัดกับเพลินจิต
ครับ
นะครับ ซึ่งราคาล่าสุดนี้คือ เก้าร้อยเจ็ดสิบ บาทต่อตารางเมตรต่อเดือนครับ
อืมครับหากคุณผู้ชมสนใจอยากจะไปลงทุนเกาะกระแสการเติบโตของตลาด ซี บี ดี ตรงนี้นี่สามารถเข้าไปลงทุนรูปแบบไหนได้บ้างครับ
ครับก็คงต้องผ่านเอ่อ property fund
อืมครับ
นะครับน่าจะเป็นน่าจะเป็นทางทางออกที่ดีที่สุดแต่สำหรับเอ่อ developer เองที่จะสร้างตึกอาคารสำนักงานใหม่ณวันนี้เนี่ยในราคาค่าเช่าขนาดนี้อาจจะยังไม่จูงใจเท่าที่ควรที่จะให้สร้างเพราะว่า cost เรื่องของที่ดินแล้วก็ cost เรื่องค่าก่อสร้างเนี่ยสูงขึ้นไปเยอะมากครับ
ครับเมื่อกี้พูดถึง property fund นะครับขอคำแนะนำนิดนึงครับในการเลือก property fund ที่จะเข้าไปลงทุนตรงนี้อยากจะเรียกได้ว่าได้รับผลตอบแทนในฐานะที่มีความปลอดภัยด้วยตรงนี้คำแนะนำเป็นยังไงดีครับ
อ่าอ่า ต้องเข้าไปดูแหละครับว่า property fund ตัวนั้นเนี่ยรวมถึง property อะไรบ้าง property fund บางตัวก็มีทั้ง
ครับ
office มีทั้ง service apartment อยู่ด้วยกัน แล้วถ้าพอไปดูแล้วว่ามีมีออฟฟิศเอ่อเอ่อเอ่อกี่ตึก
ครับ
แล้วออฟฟิศเหล่านั้นเนี่ยอยู่ใน location ไหน
ครับ
นะครับ อันนี้จะเป็นตัวตัวชี้หลักเอ่อสำคัญที่จะทำให้ได้รับผลตอบแทนสูงสุดครับ
อืมครับ อีกนิดนึงนะครับ ตอนนี้เห็นได้ว่ามี CBD แหล่งใหม่ที่เกิดขึ้นใจกลางกรุงเทพนั่นคือเขตบริเวณพระรามเก้านะครับตอนนี้ทางด้านของเทรนด์หรือตลาดตรงนั้นเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ ครับ คืออย่างนี้จริงๆทุกคนมองว่าตรงนั้นเนี่ยน่าจะเป็น CBD แห่งใหม่นะครับเราก็กำลังดูอย่างใกล้ชิดเช่นเดียวกันเราเเชื่อว่าอาจจะมีบริษัทหลายๆบริษัทที่มองว่าเนื่องจากค่าเช่าในใจกลางเมืองเนี่ยปรับตัวขึ้นสูงมาก
อืมครับผม
อาจจะมองใน location ที่ไม่ไกลจากเมือง แต่สามารถเข้าออกได้สะดวก มีรถไฟฟ้ามี
ครับ
Public Transportation ซึ่งแถวพระรามเก้าก็เป็นเป็น location ที่น่าสนใจ ซึ่งเรากำลังจับตามองอยู่เช่นเดียวกันครับ
ครับผมได้งั้นวันนี้ตรวจสอบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
ครับผม
ครับ ขอบคุณมากครับ
ยินดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับและนี่คือมุมมองเกี่ยวกับ CBD นะครับจาก CBRE ประเทศไทย ซึ่งเป็นตลาดนะครับสำนักงานที่อยู่ใกล้บริเวณที่เดินทางได้สะดวกนะครับที่มีแนวโน้มในช่วงนี้เรียกได้ว่าแนวโน้มขาขึ้นของด้านราคา จากความต้องการที่เพิ่มขึ้นนะครับก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับว่าตลาดตรงนี้จะมีทิศทางเป็นอย่างไร รวมถึงกลยุทธ์ในการลงทุนที่ให้ไว้นะครับในการลงทุนผ่าน property fund ก็ต้องศึกษาให้ดีนะครับว่าในส่วนที่ property fund นั้นจะไปลงทุนมีสัดส่วนของแต่ละรูปแบบของอสังหาเป็นในทิศทางไหนอยู่ที่ปริมาณเท่าไหร่ครับและนี่คือทั้งหมดนะครับที่นำมาฝากการผ่านในช่วง Investment Minutes กับนาทีพลิกกลยุทธ์ลงทุนในวันนี้ครับ